ลูกตื่นได้แล้วจ้า ตื่นได้แล้ว เฮ้ยตื่นสักที ไปอาบน้ำเร็ว ไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำ เฮ้ยชีวิตเป็นแม่อย่างฉัน ต้องมาดูแลลูกๆ มาเตรียมอาหารให้ลูกกันดีกว่าทุกคน วันนี้ลูกฉันจะกินอะไรดีเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเตรียมอาหารก่อน งั้นเอาเป็นไข่พะโล้ก็แล้วกัน กินเยอะๆนะลูก จะได้ไปโรงเรียน เฮ้ยฉันต้องมานั่งกินข้าว กับลูกๆแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ เมื่อไหร่ฉันจะ ส่งจนลูกเรียนจบจะได้ทำอะไรเองเป็นสักที อร่อยมาก จ้ะลูก ดูทรงลูกฉันน่าจะชอบอาหารมื้อนี้ เดี๋ยวเก็บจานก่อน ไปโรงเรียนกันลูก ไปส่งลูกฉันกันดีกว่า เดี๋ยวฉัน ต้องขับรถไปส่งลูก กี่วันแล้วนะที่ฉันไปส่งลูกบ่อยขนาดนี้ ฉันก็มีความสุขได้อยู่กับลูกๆ มา ไปลูกไปโรงเรียนกันเดี๋ยวแม่ไปส่งนะ โอเคค่ะแม่ ถึงแล้วลูก ถึงแล้ว บ๊ายบายจ้ะเด็กๆ แม่กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ไปทุกคนเราส่งลูกเสร็จแล้ว เรากลับบ้านกัน ในเมืองที่ฉันอยู่เนี่ยก็บรรยากาศดีนะทุกคน ฝนก็ไม่ค่อยตก นี่ถึงบ้านลูกฉันละ เดี๋ยวห้าโมงแม่ไปรับนะจ๊ะลูก โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราทำความสะอาดบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวทำความสะอาดให้ห้องฟ้าน้องฟ้าก่อน เดี๋ยวทำความสะอาดให้ห้องน้องซินด้วย ฉันเนี่ยมีลูกสองคนชื่อซินกับฟ้านะ แต่ละคนเนี่ยน่ารักไม่เท่ากัน อันนี้ก็แล้วแต่คนอื่น ชอบบอกว่าลูกฉันเนี่ยน่ารักไม่เท่ากัน ฉันก็คิดว่าลูกฉันเนี่ยน่ารักเท่ากันนะทุกคน มามาทุกคน เดี๋ยวเรา ไปรับลูกกันดีกว่า มามาป้าค่ะ เดี๋ยวเรา มาเที่ยวตอนสี่โมงนะ อ้าว บ้านฉันเนี่ย ก็มีคนมายึดที่ดินแล้ว ไม่เป็นไร มา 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 เดี๋ยวสร้างบ้านก่อน เอาเป็นบ้านหลังไหนดีทุกคน หลังนี้ก็แล้วกัน